สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องตองพรพรหมครับพบกับท่านผู้ชมวันนี้วันที่ 16 ตุลาคม 2566 ครับ 17:30 น.ครับคลิปนี้มาเล่าให้กับพี่น้องอสมฟังครับ มีพี่น้องอสมหลายท่านอยากรู้ว่าจะได้รับค่าบริการเดือนละ 2,000 นี่ จะได้รับวันไหนวันที่เท่าไหร่ นะครับเป็นต้นไป คลิปนี้นะครับมาเล่าฟังครับ ถ้าพี่น้องอสมอยากรู้ ก็จะต้องรอให้ครบ 7 ขั้นตอน ของการดำเนินการเพื่อจะได้ค่าบริการเดือนละ 2,000 บาท ครบ 7 ขั้นตอนก่อน จึงจะทราบวันนะครับ และมีพี่น้องอสมถามมาว่าอ้าว ของเดือนตุลาคม 256 ที่กำลังปฏิบัติงานอยู่นี้จะได้ไหมในกลางเดือนพฤศจิกายน อันนั้นก็ต้องได้อยู่แล้วแต่ว่า ไอ้ได้เดือนละ 2,000 เนี่ยจะได้วันที่เท่าไหร่ มันต้องผ่าน 7 ขั้นตอนดังต่อไปนี้ก่อนนะครับ ขั้นตอนที่ 1 ครับกระทรวงสาธารณสุข เตรียมข้อมูลหลักการเหตุผลต่างๆเพื่อเสนอเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรี ให้เห็นชอบให้อนุมัติงบประมาณอนุมัติโครงการนะครับซึ่งขั้นตอนนี้ก็ผ่านไปแล้วนะครับกระทรวงสาธารณสุขก็ทำแล้วนะครับผ่านไปแล้วนะครับ ขั้นตอนที่ 2 เมื่อกระทรวงสาธารณสุขเสนอเรื่องเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีต้องอนุมัตินะครับ ขั้นตอนนี้ก็ผ่านแล้วครับ คณะรัฐมนตรีอนุมัติเมื่อวันที่ 7 มีนาคม 2566 ให้มีผล 1 ตุลาคม 256 เป็นต้นไป ปรับอัตราการจ่ายค่าบริการพี่น้องอสมจาก 1,000 เป็นเดือนละ 2,000 บาทเริ่มให้มีผลบังคับใช้ 1 ตุลาคม 256 เป็นต้นไปขั้นตอนนี้ก็ผ่านไปแล้วอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับ ยังเหลืออีก 5 ขั้นตอนครับจึงจะทราบวันจ่าย ขั้นตอนที่ 3 ครับ กระทรวงสาธารณสุขทำแบบสำรวจข้อมูลต่างๆ พี่น้องคงจะจำได้นะครับกระทรวงสาธารณสุขเขาทำแบบข้อมูลว่ามีพี่น้องอสมท่านใดเป็นอสมอย่างเดียวและเป็นอาสาสมัครของหน่วยงานอื่นหรือไม่พี่น้องได้ทำ ตอบคำถามทางออนไลน์ไปแล้วนะครับอันนั้นเขาทำไปแล้วนะครับและหลังจากทำ แบบสำรวจต่างๆเสร็จแล้วเอาไปประกอบ กระทรวงสาธารณสุขก็ส่งคำของงบประมาณไปที่สำนักงบประมาณคือส่งคำของงบประมาณ ไปที่สำนักงบประมาณเพื่อให้สำนักงบประมาณพิจารณาจัดสรรงบประมาณเพื่อจ่ายค่าบริการให้กับอสมเดือนละ 2,000 บาทขั้นตอนนี้ก็ทำไปแล้วกระทรวงสาธารณสุขทำไปแล้วจะเห็นว่า 3 ขั้นตอนที่ผ่านมา ทำไปแล้วและผ่านไปแล้ว แต่อีก 4 ขั้นตอนที่เหลือ ยังไม่เกิด วันนี้วันที่ 16 ตุลาคม 256 พี่น้องดูคลิปอยู่นี้อีก 4 ขั้นตอนที่เหลือยังไม่เกิดและจะเกิดเมื่อไหร่ดูครับ ขั้นตอนต่อไปเป็นขั้นตอนที่ 4 เมื่อสำนักงบประมาณได้รับคำของงบประมาณจากกระทรวงสาธารณสุขเขาก็ส่งเรื่อง รวบรวมไปให้รัฐบาล เพื่อเสนอ กฎหมายพรบงบประมาณรายจ่ายเข้าสู่สภาผู้แทนราษฎรนะครับ ซึ่ง ขั้นตอนที่4นี่ พี่น้องอสมจะได้ 2,000 บาทก็ต่อเมื่อคณะกรรมาธิการสภาผู้แทนราษฎรพิจารณางบประมาณแล้วจัดสรรงบประมาณตามที่ขออันนั้นพี่น้องอสมจะได้ 2,000 บาท ซึ่งขั้นตอนที่4กรรมาธิการพิจารณางบประมาณยังไม่เกิดขึ้นนะครับสาเหตุที่ยังไม่เกิดขึ้นเพราะ ขั้นตอนนี้ยังไม่เกิดเพราะรอรัฐบาลเห็นชอบร่างพรบงบประมาณรายจ่ายปีงบประมาณ2567ก่อนเสร็จแล้วก็จะเสนอ ร่างพรบงบประมาณรายจ่ายปีงบประมาณ2567เข้าสู่สภาผู้แทนราษฎร เมื่อสภาผู้แทนราษฎร พิจารณากฎหมาย ก็จะมีการ อภิปรายกันต่างๆนานาก็จะมีการโหวตให้ผ่านวาระ1 2 3ตามขั้นตอนต่อไปเมื่อผ่านวาระ1พรบงบประมาณรายจ่าย2567จึงจะไปต่อได้และจะมีการตั้งกรรมาธิการ ฝ่ายต่างๆพิจารณางบของทุกกระทรวงทบวงกรมนะครับซึ่ง ในนั้นก็จะรวมถึงกรรมาธิการพิจารณางบประมาณ ค่าบริการ 2,000 บาทด้วยนี่แหละครับขั้นตอนคณะกรรมาธิการพิจารณางบประมาณจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อสสในสภาผู้แทนราษฎรได้พิจารณา งบประมาณรายจ่ายปี 2567 ก่อนซึ่งต้องรอรัฐบาลเสนอร่าง กฎหมายเข้าสู่สภาผู้แทนราษฎรซึ่งใครอยากทราบว่ารัฐบาลจะเสนอร่างสภาเข้าสู่สภาผู้แทนราษฎรเมื่อไหร่ให้ไปดูที่ลิงก์คอมเมนต์แรกเราจะแนบไว้นะครับเป็นข่าวของ เว็บไซต์ไทย PBS นะครับเขากำหนดเขาเอาไทม์ไลน์ในการเสนอร่างพรบงบประมาณรายจ่ายปี 2567 เข้าสู่สภา เอามาเสนอข่าวเราเอามาแนบลิงก์ไว้ให้ท่านผู้ชมได้กดอ่านนะครับ ซึ่งถ้าทุกอย่างเป็นไปตามขั้นตอนตามไทม์ไลน์ ที่ไทย PBS เสนอข่าวเอาไว้นะครับ การร่างกฎหมายพรบงบประมาณรายจ่ายจะสำเร็จและ ทูลเกล้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นะครับประกาศใช้ประมาณวันที่ 17 เมษายนนั่นหมายความว่าถ้าการออกกฎหมายพรบงบประมาณรายจ่ายปี 2567 ไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นถ้าเป็นไปตามขั้นตอนเป็นไปตามไทม์ไลน์กฎหมายพรบงบประมาณรายจ่ายปี 2567 จะประกาศใช้ 17 เมษายน 2567 นะครับหลังพรบงบประมาณรายจ่ายประกาศใช้โน่นแหละครับจึงจะเกิดขั้นตอนที่ 5 กระทรวงสาธารณสุขเบิกงบประมาณจากสำนักงบประมาณตามที่คณะกรรมาธิการ ได้จัดสรรให้ตามที่พรบงบประมาณรายจ่ายปี 2567 ประกาศใช้นะครับสธ.ก็จะเบิกงบประมาณนะครับ พอเบิกงบประมาณเสร็จกระทรวงสาธารณสุขหรือว่าสธ.ก็จะ มอบหมายให้กรมบัญชีกลาง เป็นผู้ โอนเงิน เข้าบัญชีธนาคารให้กับ พี่น้องอสม.ซึ่งขั้นตอนที่ 6 กรมบัญชีกลางก็จะได้กำหนดวันจ่ายค่าป่วยการ ต่อไป เมื่อเขากำหนดปฏิทินวันจ่ายต่างๆออกมาแล้วนะครับกรมบัญชีกลางก็จะแจ้งเรื่องไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกระทรวงสาธารณสุขก็จะรับทราบข้อมูลและกระทรวงสาธารณสุขก็จะแจ้งข่าวประชาสัมพันธ์มายังพี่น้องอสม.และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับกระทรวงสาธารณสุขทุกกรม ทุกสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดก็จะได้รับทราบว่า พี่น้องอสมจะได้รับค่าบริการวันที่เท่าไหร่อะไรยังไงนะครับต่อไปนี่แหละครับ พอผ่านไปทั้งหมด 7 ขั้นตอนดังกล่าวนี้นะครับพี่น้องอสมจึงจะทราบว่าค่าบริการเดือนละ 2,000 บาท จะได้รับวันที่เท่าไหร่ นะครับเป็นต้นไปนะครับ แต่ในระหว่างนี้พี่น้องอสมก็ปฏิบัติงานไปแล้วครับ ในระหว่างนี้พี่น้องอสมปฏิบัติงานไปแล้ว เดือนตุลาคมนี่ก็ปฏิบัติงานเสร็จแล้วพอวันที่25ตุลาก็จะต้องส่งรายงานอสม1เพื่อที่จะรับค่าบริการของเดือนตุลาคม 2566ถามว่าค่าบริการเดือนตุลาคม 256จะได้รับหรือไม่ อันนี้ ถ้าตามไทม์ไลน์นี้นะครับ แล้วก็มีข่าวจากสำนักงบประมาณแล้ว พี่น้องอสมจะได้รับค่าบริการนะครับ แต่จะได้รับ 1,000 บาทไปพลางๆก่อนเพราะสำนักงบประมาณได้แจ้งทุกหน่วยงานให้ทราบแล้วว่า รายจ่ายของประเทศรายจ่ายของหน่วยงาน รัฐทุกหน่วยงาน สำนักงบประมาณให้เบิกจ่าย ตามกฎหมายพรบงบประมาณรายจ่ายปี 2566 ไปพลางก่อนแล้วก็กรอบวงเงินที่จะเบิกจ่ายนั้นก็ให้ เบิกจ่ายได้ไม่เกิน ได้รับจัดสรรปี 256 เพราะนั้นอสมก็จะได้ค่าเบิกการ 1,000 บาทไปก่อนในเดือนตุลาคมของเดือนตุลาคมนะครับจะไปรับกลางเดือนพฤศจิกายน 2567เนี่ยซึ่งยังไม่ทราบวันเพราะว่ากรมบัญชีกลางยังไม่ได้กำหนดวันนะครับ ก็ต้องรอให้ กระทรวงสาธารณสุขกรมสบสเนี่ยเบิกจ่ายงบประมาณจากสำนักงบประมาณได้ก่อน พอกรมสบสเบิกจ่ายงบประมาณจากสำนักงบประมาณได้ก่อนในส่วนเบิกเท่ากับ ปีงบประมาณ 256 ไปก่อนตามกรอบพรบงบประมาณรายจ่าย 256 ไปพลางก่อนพอเขาเบิกงบประมาณมาได้เขาก็จะมอบให้กรมบัญชีกลางดำเนินการโอนเข้าบัญชีพี่น้องอสมซึ่งกรมบัญชีกลางก็จะกำหนดวันออกมาเหมือนกันแต่ว่าเป็นการกำหนดวันให้ทราบว่าได้รับค่าเบิกการวันไหน ของเดือนใดได้รับวันไหนแต่เป็นการกำหนดให้ทราบว่าเป็นการได้รับ 1,000 ไปพลางๆก่อน จนกว่าพรบงบประมาณรายจ่ายปี 2567 ประกาศใช้หลังจากนั้นกระทรวงสาธารณสุขเบิกจ่ายงบประมาณในส่วนที่ได้รับจัดสรรเพิ่มเติมมาจึงจะมีการจ่ายตกเบิกให้ย้อนหลังต่อไปในส่วนที่เพิ่มเป็น 2,000 ซึ่ง เดือนตุลาคม 256 ที่ทำงานไปแล้วนี้จะไปรับกลางเดือนพฤศจิกายนนั้นจะได้ 1,000 ไปก่อน และจะได้ 1,000 ไปเรื่อยทุกเดือนจนกว่าพรบงบประมาณรายจ่ายปี 2567 จะประกาศใช้และสธ.หรือกระทรวงสาธารณสุข เบิกงบประมาณ ที่ได้รับจัดสรรเพิ่มเติมมาจ่าย จึงจะได้รับตกเบิกในส่วนที่จะเพิ่มเป็น 2,000 พอตกเบิกเป็น 2,000 เดือนใดเป็นต้นไปหลังจากนั้นก็จะได้รับ 2,000 ตลอดไปนะครับ รายละเอียดต่างๆจะเป็นแบบนี้นะครับสำหรับพี่น้องอสมทุกคนทุกท่านก็รับทราบข้อมูลไว้นะครับส่วนวันจ่ายค่าบริการเดือนตุลา 256 จะจ่ายเท่าไหร่วันที่เท่าไหร่ในเดือนพฤศจิกายน 256 จะติดตามข่าวมาเล่าฟังอีกครั้งก็จะมีข่าวออกมาเร็วๆนี้ครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ